วันนี้เรามาทำไส้กรอกอีสานนะคะ อันนี้ผงไส้กรอกอีสานเนาะสมสีซื้อตามร้านค้าทั่วไปเลยเจ้า เสร็จแล้วอันนี้เครื่องปรุงข้างในนะคะ มันจะมีอยู่สามสองแล้วก็ใส่ลงไปรวมกันหมดมีจะมีไส้เทียมด้วย แต่สมสีไม่ชอบไส้เทียม อันนี้หมูครึ่งกิโล ใส่ทุกอย่างลงไปเลยเจ้า ใส่ข้าวล้างน้ำลงไปด้วย ข้าวสวยเราแหละเขามีมาให้นะ แต่สมสีคิดว่ามันไม่พอ สมสีก็ใส่เพิ่มค่ะ เสร็จแล้วขยำขยำคนทุกอย่างให้เข้ากัน ใครอยากใส่วุ้นเส้นใส่อะไรก็ใส่ แต่สมสีไม่ใส่ สมสีใจแผ่นปอเปี๊ยะเวียดนามนะคะห่อ เพราะว่าไส้มันไม่มีมีขายแต่มันเป็นร้านแขก สมสีไม่ได้ไปทางนู้นก็เลยไม่ได้ซื้อมา ก็เลยใจก็เลยใช้ปอเปี๊ยะเวียดนามค่ะ เอาไปชุบน้ำก่อน เสร็จแล้วเราก็จะมาห่อ เหมือนห่อปอเปี๊ยะเวียดปอเปี๊ยะสดอ่ะเออประมาณนั้นแหละเจ้า ห่อไปเรื่อยๆ ห่อจนเสร็จนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไว้ข้างนอกหนึ่งคืน หรือว่าสองคืน ใครชอบเปรี้ยวกว่านี้ก็สองคืนก็ได้ ห่อแบบนี้เลยเจ้า แล้วเดี๋ยวเราถึงเวลากินเราก็จะไปอบเอาเนาะ อันนี้ห่อเสร็จแล้วนะคะ สมสีก็จะเอาไว้สักคืนหนึ่ง แล้วเดี๋ยวค่อยชิม อันนี้ของวันใหม่ของวันนี้นะคะ นี่เจ้า สมสีกะจะเอาไปอบกับเตาอบไร้น้ำมันเพื่อชิม เพราะว่ากลิ่นเปรี้ยวมันออกแล้วเนาะ แล้วก็ตีเหลือนี่จะเอาแจแข็งเจ้า ถ้าเราอยากให้มันเปรี้ยวเราก็เอาไว้อีกคืนนึง เปรี้ยวกว่านี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะ สมสีก็จะเอาใส่ถุงไว้ แล้วจะอบไปให้เพื่อนสาวตอนเช้านี่เพื่อนสาวฝรั่งอะสักสองอัน แล้วก็ตัวเองก็กินสักสองอันสองชิ้นเจ้า อบกับเตาอบไร้น้ำมันนี่แหละเจ้า ประมาณสิบห้านาทีนะคะ ไฟสองร้อยองศา มันก็แล้วแต่ความร้อนของเตาแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ ที่เหลือก็จะเอาแจกแข็งไว้ เวลาเราหิวแล้วก็เอาออกมาเอาออกมาย่างเจ้า เพราะว่าที่นี่มันไม่มีขายนะเนาะ หรือว่ามีก็ไม่รู้นะ แต่สมสีไม่เคยเห็น ก็ไม่เคยซื้อด้วย ทำเองเจ้า ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรารอเตาอบอบก่อน เดี๋ยวมาชิมกัน สิบห้านาทีผ่านไปไวเหมือนโกหก แผ่นปอเปี๊ยะนี่มันจะกรอบๆนิดๆนะคะ แต่ว่ามันก็อร่อยดีเจ้า ชีวิตต่างแดนเนาะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ นี่เจ้า เดี๋ยวเราไปชิมกันเลย ตื่นมากินก่อนเลย ชิมไส้กรอกอีสาน สมสีใจแป้งอะไรวะปอเปี๊ยะห่อเขาเรียกแป้งอย่างอะที่ห่อแหนมเนียงน่ะเออ มันก็จะแข็งๆหน่อย อืม เปรี้ยวแล้ว เอาไว้ข้างนอกหนึ่งคืนนะคะ อร่อย ใจผงไส้ ไส้กรอกอีสานอ่ะ อืม ใจแผ่น เวียดนาม อืม ห่อ มันก็เลยออกกรอบๆ เพราะเราไม่มีไส้ อร่อย ชีวิตเมืองนอกต้องทำเองนะคะ